สัญชาตญาณของมนุษย์ต้องเลือกอะไรที่สำคัญต่อชีวิตของเรา ไม่สำคัญและไม่สนแล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ วันนี้ยอมขาดทุนเพื่อยื้อชีวิตแม่ ยอมขาดทุนกับที่ดินแปลงนี้ สองแสนสามหมื่น บาท วันนี้ขายเพียงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ทุกคนดูสิ บรรยากาศดีร่มรื่นเข้าออกสะดวกสบายแบบนี้ สนใจรีบจองเลย มีเพียงแปลงเดียวเท่านั้น ถูกเวอร์มากๆเลย ทั้งหมดนี้อยู่บนเนื้อที่ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเกินราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอมีเรื่องด่วนเรื่องสำคัญ เรื่องเร่งด่วนให้ทุกคนได้ทราบ และให้ทุกคนได้ชมที่ดินแปลงนี้พร้อมๆกับโอเลยนะ ตอนนี้โอมาอยู่ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ซอยนะคะ ฝั่งตรงข้ามซอยดีเดลนะคะ ซึ่งเราจะเข้าซอยนี้กัน มีที่ดินแปลงหนึ่งเจ้าของซื้อจากโอไปนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาท แต่ณตอนนี้มีความจำเป็นเร่งรีบเร่งด่วนมากๆเลย อยากจะขาย แต่ด้วยเศรษฐกิจตอนนี้บวกกับความจำเป็นที่เร่งด่วน เร่งรีบไม่สามารถรอได้ ซึ่งความสำคัญคือคุณแม่ไม่สบาย มันสำคัญหนักที่สุดเท่าไหร่ก็ขาย วันนี้ตัดใจยอมขาดทุนเลยนะ แค่ค่าที่ดินเนี่ยยอมขาดทุนไป สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ แต่ว่ายังมีการพัฒนาที่ดินขุดโคกหนองนาลงทุนไปอีกหลายหมื่น รวมถึงได้มีการลงสิ่งปลูกสร้างไปอีกนะคะ เรียกได้ว่าหมดหลายแสนเลยงานนี้ แต่แต่ตอนนี้รอไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าจะรอให้ได้แบบที่ดินราคาดีๆ ไม่ใช่ตอนนี้ต้องรอในวันข้างหน้า ซึ่งเรารอหรือว่าแลกกับชีวิตแม่ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจขายในที่ดินเนื้อที่นะคะโฉนดครุฑแดงทุกคน แดงจริงๆเลยนะ รีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยค่ะทุกคน ในราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้คือที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ สอง ร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา เกือบเกือบหนึ่งไร่เหมือนกันนะ ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆ ติดถนนติดคลอง อยู่ในชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ในหมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองหัวเสือนะคะ ใครสนใจรีบๆมาจับมาจองเลยนะคะ ตรงนี้คือเป็นอะไรที่แบบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแพลนให้ดู เป็นหมู่บ้าน เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ห่างจากถนนศรีนาวาเข้ามาถึงหน้าแปลงของเรานะคะ ห่างกันเพียงแค่ หกจุดสอง กิโลเมตรเอง ห่างจากวัดศรีมงคลเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร สะดวกสบายแบบนี้นะคะ ใกล้ตลาด ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ใกล้สถานีอนามัยนะคะ อยู่ในชุมชนที่แบบว่ามีเพื่อนบ้านที่น่ารัก เข้าออกสะดวกสบายมากๆ ที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างหรือพัฒนาได้เลยนะคะ ตรงนี้น้ำประปาอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว ไฟฟ้าก็คือจะอยู่ถนนตรงนี้ เราจะต้องขับรถหรือเดินเข้าไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชม สิ่งสำคัญกว่านั้นคือบนที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากๆ มีต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้แบบใหญ่มากๆเลยนะ ต้นกันเกรา ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แบบว่าให้ดอกให้กลิ่นที่หอมมากๆเลย นอกจากเป็นที่ดินที่บรรยากาศดี ต้นไม้ใหญ่เยอะ มีแบบไม้ดอกไม้ประดับที่แบบว่ากลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะ ยังเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ติดถนนติดคลองนะคะ เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยทุกคนค่ะ รีบมาซื้อกัน มีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ดินราคาถูกๆที่แบบว่ารูปแปลงสวยเจ้าของซื้อมาโอรู้เลยนะ หกแสนแปดหมื่น บาท ไม่ใช่ว่าโอมาโกหกหรือว่ามาตอแหลหน้าช่องตัวเองไม่ได้โอทำไม่ได้นะคะ บอกความจริงกับทุกคนสนใจรีบมาจองเลย เจ้าของมีความเร่งรีบแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋ารอใครไม่ได้ ดังนั้นโอขอคนที่พร้อมที่สุดเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ ในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เท่านั้นเอง ที่ดินสวยๆเราจะเข้าไปในซอยนี้กันทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ตรงเข้าไป จากถนนเมื่อสักครู่ก็จะห่างกันที่โอเดินมานะคะ ห่างกันอยู่แค่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร น้ำประปาเดินไว้เสร็จเรียบร้อยอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว ที่ดินพร้อมสร้างบ้านจะสวยแล้วก็ดูดีขนาดไหนทุกคนตามมาดูกันค่ะ เร็วรีบเร็ว ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้แปลงนั้นแปลงนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือซอยดีเดลนะคะ ป้ายอยู่ตรงนี้ แต่ว่าที่ดินของเราอยู่เยื้องกันฝั่งนี้นะคะ เห็นไหม หมู่บ้านเนี้ยจริงๆแล้วเขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองหัวเสือนะคะ หนองหัวเสือ แต่ว่าอยู่ข้างหน้านู้นนะ ตรงนี้ไม่รู้ โอไม่แน่ใจ แปลงที่โอจะพาทุกคนไปชม จริงๆแล้วนะคะเจ้าของแปลงนี้ซื้อจากโอเองค่ะทุกคน ซื้อจากโอเองแต่ว่าด้วยมีความจำเป็นนะคะ ตอนซื้อ หกแสนแปดหมื่น บาท วันนี้จำเป็นมากเลยนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น ก็เอาแล้ว รวมทุกอย่างให้เลย เพราะแม่ไม่สบาย รอนานไม่ได้ ใครพร้อมรีบมาเลย เข้าซอยนี้ บรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้เยอะเงียบสงบมากๆเลย มีป้ายต่างๆนานาแปะอยู่หน้าปากทางเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าสำคัญสุดคือป้ายของโอนะคะ madamoh ขายที่ดินด่วนๆเลยนะคะ เข้าซอยนี้ได้เลย นี่เลยค่ะ เราจะเข้าซอยนี้ไปนะคะ ประมาณ สามร้อย เมตร สองถึงสามร้อย เมตรนะคะนี่ ถนนสาธารณะเลียบคลองเป็นถนนธรรมชาติแบบนี้นะคะ ข้างในบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวพาไปดู ส่วนฝั่งนี้หน้าน้ำก็จะมีน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ คือเป็นคลองสาธารณประโยชน์ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวดนะคะอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะ ระหว่างเส้นทางที่เราจะเข้าไปเรื่อยๆทุกคนค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นอะไรที่ร่มรื่นเงียบสงบมากๆเลย ตรงนี้นะคะทุกคนห่างจากถนนศรีนาวาแค่ หกจุดสอง กิโลเมตรเอง เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง เพียงแค่ สองจุดแปด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าห่างจากวัดนะคะศรีมงคล วัดศรีมงคลห่างกัน หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนี่ค่ะ เราจะไปกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ จะไปถึงหน้าแปลงเลย แต่ระหว่างทางที่เราขับรถไป ใครที่ชอบธรรมชาติรีบมาเลย เงียบสงบนะคะ ตรงนี้แปลงไม่ใหญ่มากนะคะ เนื้อที่แค่ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง เจ้าของซื้อมา หกแสนแปดหมื่น บาท วันนี้ยอมขาดทุนนะคะ ขายเพียงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท เฉลี่ยตกตารางวาละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเองทุกคน ที่ดินพัฒนาไว้แล้วขุดเป็นเหมืองโคกหนองนา สวยบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ลงสิ่งปลูกสร้าง เริ่มทำก่อสร้างอยู่ตั้งใจ แล้วก็เตรียมใจที่ว่า จะอยู่อาศัยที่นี่นะคะ แต่ด้วย สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ก็เลยยอมกัดฟันตัดใจตัดทุกอย่างนะคะ ขายออกไป จะได้มารักษาแม่ยื้อชีวิตแม่เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้ก่อน ที่ดินแปลงนี้สวยขนาดไหน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมหน้าที่ดินกันเลย ทุกคนไปกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอมายืนอยู่ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือถนนสาธารณประโยชน์ ที่โอเดินมาจากเมื่อสักครู่ที่โอพาชมต้นทาง ระยะทางประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ บรรยากาศตรงนี้มีเพื่อนบ้าน นี่เห็นไหม เพื่อนบ้านก็คือจะเข้าจากถนนลาดยาง ของเราก็คือจะเข้าจากถนนที่เป็นถนนธรรมชาตินะคะ ตรงนี้จะเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะคะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่ดินของเราคือจะอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวจะพาทุกคนชมเลยนะ ที่ดินนะคะเจ้าของได้มีการพัฒนาขุดเป็นโคกหนองนาตามจินตนาการเหมือนอารมณ์สร้างบ้านกลางป่า ที่มีความเงียบสงบเหมาะกับการมาพักผ่อนพักตากอากาศ พักอาศัยได้ดีมากๆเลย บนเนื้อที่ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา ราคาเหมายกแปลงเลยนะคะ ยอมขาดทุนแบบขาดทุนแบบจำใจจับใจเลยนะ สี่แสนห้าหมื่น บาทเองตอนนี้ ซื้อมา หกแสนแปดหมื่น บาท ตอนนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่น บาท ย้ำนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ยังไม่รวมงบประมาณพัฒนาพื้นที่อีกเป็นแสน ณ ตอนนี้บนพื้นที่มีอะไรบ้าง มีห้องน้ำกำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจเรียบร้อย อุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมลงสิ่งปลูกสร้างอีกทั้งหมดยกให้เลย ในราคาแค่นี้ถือว่าจบๆกัน เพราะจะรีบนำเงินไปรักษาคุณแม่ สนใจรีบมาดูไป เดี๋ยวพาชมก่อนบนพื้นที่ตรงนี้มีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ บรรยากาศสุดฟิน ยามเย็นกับธรรมชาติรอบกายรอบใจของเรา นี่มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้โอมีป้ายปักอยู่ข้างหน้านะ นี่คือคลองสาธารณะแหล่งน้ำสาธารณะประโยชน์นะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งอย่าหวังว่าจะมีน้ำนะจ๊ะทุกคน นี่เลย ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน หน้ากว้างติดถนนด้านหน้าตรงนี้ ยี่สิบ กว่าเมตร ด้านข้างก็ประมาณเกือบๆสามสิบ เมตร เพราะว่าติดถนนถึงสองด้านเลย ถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้เจ้าของยอมขาดทุนจริงๆทุกคน รีบมาจับมาจองโครงการนี้นะคะ โอเป็นคนขายเองที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ ขาย ทั้งหมดหมดแล้ว อันนี้ก็มีลูกค้าซื้อไปแล้ว แล้วลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ย ตั้งใจจะมาอยู่อาศัยนะคะ เตรียมพัฒนาพื้นที่ตรงนี้แล้ว แต่ด้วยนะคะ อยู่ๆก็มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเร่งรีบมา ดูสิต้นไม้เยอะมากๆเลยทุกคน ต้นกังเกรากลิ่นไม้หอมมากๆเลยทุกคน ดอกของมันนะหอมจริงๆเลย มีความจำเป็นมีความเร่งรีบนะคะ ไม่สามารถรอได้ ก็เลยตัดสินใจคุณโอช่วยปล่อยนะคะ ที่ดินให้ผมหน่อย เท่าไหร่ก็ยอม สี่แสนห้าหมื่น ก็ได้นะคะ จริงๆใจก็อยากได้ในราคาที่ซื้อมาแหละ แต่ว่า ความเร่งรีบถ้าไม่ถูกจริงไม่มีใครคงมาช้อนแบบเร่งด่วน ก็เลยอ่ะคุณโอราคาไหนก็ได้นะคะ เลยมาลงตัวที่ราคานี้นะคะ ทุกคนคะที่ดินราคานี้อย่าต่อเพิ่มอีกนะ เพราะว่าเจ้าของขายถูกจริงๆช้ำใจแล้วเนาะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ รูปแปลงที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน หายากนะ ติดถนนสองด้านนี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะตรงนี้กว้างประมาณหกเมตร น้ำประปาอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ประปาหมู่บ้านนะ ส่วนเสาเขตหลักเขตแนวเขตทั้งหมดนะคะ วางไว้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโฉนดคุดแดง เสาดำๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือไฟฟ้าโซลาร์เซลล์กลางคืนก็จะทำงานของมันเอง แล้วก็จะมีเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะคะ คือเอาเป็นว่าตรงนี้เจ้าของเองมีความตั้งใจนะคะ อยากจะมาทำเป็นที่พักตากอากาศไว้แล้วนะคะ แต่ด้วยเหตุจำเป็นก็เลยอะ รีบขายก็รีบขายนะคะ เพื่อจะเอาเงินไปรักษาแม่ รูปแปลงตรงนี้ทุกคนด้านหน้านะคะ ทางที่โอเดินมาตรงนี้ติดถนนอยู่ประมาณ สามสิบสอง เมตรโดยประมาณนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ลึกเข้าไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร ประมาณนะคะ ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ สี่สิบสอง เมตร ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งกอไผ่เนี่ยจะลึกเข้าไปประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรนะคะ รูปแปลงจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ แต่ว่ารวมๆทุกคนจะได้เป็นภาพแบบนี้เลย นี่คือต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกมาหลายสิบปีแล้วนะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะทุกคน ต้นกันเกลานะคะ ให้ความร่มรื่นเงียบสงบมากๆเลย ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอาศัยได้เลยนะ ตรงนี้เจ้าของได้มีการขุดโคกหนองนาไว้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะ ให้ดูตรงนี้ก่อน นี่คือถนนสาธารณะเข้าไปด้านใน ด้านในยังมีอีกประมาณ แปดเก้า แปลง สิบ แปลง ซึ่งก็มีลูกค้าซื้อไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแปลงนี้เป็นแปลงแรกเลย เอาจริงๆแปลงนี้เก็บไว้เก็งกำไรเนี่ย ในวันข้างหน้านะทุกคน แปดเก้าแสนขายได้สบายเลย แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ทุกคน และคุณแม่ก็ป่วยด้วยนะคะ ถ้าจะรอก็คงไม่ใช่นะคะ จะห่วงกำไรเพื่อรอชีวิตแม่มันแลกกันไม่ได้ เจ้าของก็เลยอ่ะยอมตัดสินใจขายเลยดีกว่า มีศาลามาตั้งไว้แล้วเนี่ยพร้อมพักอาศัยได้เลย บรรยากาศร่มรื่นตั้งใจไม่ตั้งใจดูทุกคนดูสิ นี่คือห้องน้ำกำลังสร้างอยู่ นี่คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่เตรียมนะคะ มีท่อปูน มีท่อระบายน้ำ มีเหล็กวางกองอยู่กับพื้น นี่ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์รอบพื้นที่ เสาเขตหลักเขตทุกอย่าง เพียบพร้อมมากๆเลย ทำเป็นโคกขึ้นไปนะ เป็นโคกเป็นเนิน เฉพาะขุดตรงนี้รูปแปลงที่สวยมากเลยนะทุกคน เจ้าของหมดไปหลายตังค์เลย นะคะ นี่คือตรงไปทางนู้นเดี๋ยวพาไป ตอนนี้โอพาขึ้นเนินก่อน เนินตรงนี้ทุกคนจะได้เห็นถึงอารมณ์แบบ บ้านเราแบบอยู่กลางป่ากลางเขา บ้านแบบหลังไม่ต้องใหญ่มากมาสร้างอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะหันไปทางไหนก็ได้มองเห็นทุกทุกทิศทุกทางเลย นี่ ยังไม่ทันได้ทำรั้ว เนี่ยทุกคนดูสิเหล็กวางอยู่ตรงพื้นเต็มเลย เตรียมสร้างทำโครงทำคานเพื่อจะทำบ้านตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำรอบไว้นะคะ ด้วยตอนนี้หน้าแล้งแล้วก็เจ้าของเองไม่ได้ดูดน้ำเข้าหรือว่าไม่ได้เตรียมแผนไว้ก็เลยอ่ะปล่อยไปตามธรรมชาติ บวกกับคงไม่มีอารมณ์ที่จะทำพัฒนาตรงนี้นะคะ แม่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาล นี่เลยค่ะ สวยไหมทุกคนดูสิมีเกาะกลางด้วยถ้าเราไปสร้างศาลาเกาะกลาง แล้วก็ทำสะพานข้าม มันเป็นอะไรที่คงจะฟินกว่านี้นะตอนนี้ไม่ทันได้ทำก็ ขายตามสภาพนี้ก่อนนะคะทุกคนไปเดี๋ยวพาไปชมอีกมุมหนึ่งนะ ศาลานี้ยกให้นะคะที่ดินของเราก็จะสิ้นสุดอยู่ตรงศาลานี้แหละค่ะ นี่ เสาเข็มทุกอย่างนะคะอิฐหินปูนทรายที่เห็นอยู่เจ้าของยกให้หมดเลย นะคะความจำเป็นค่ะรอไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเมื่อเกิดแล้วเราจะรักษา มันยังไงนะคะอะไรสำคัญกว่าอะไรไม่สำคัญก็ นาทีนี้แหละที่ต้องตัดสินใจนี่ค่ะ แนวนี้เป็นของเรานะคะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆเลยนะทุกคน มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์กลางคืนก็จะทำงานเองนี่คือเพื่อนบ้านนะคะน่าจะทำเป็นเอ่อ เป็นรีสอร์ทเป็น สถานที่ท่องเที่ยวจุดกางเต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เห็นว่ากำลังทำอยู่นะคะ มีไฟฟ้าแต่ละจุดเห็นไหมคะทุกคนโซลาร์เซลล์สปอตไลท์กลางคืนมันก็จะสว่างมากๆเลย นี่ ต้นกังเกาตรงนี้ถ้านับถ้าจะนับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าประมาณสิบต้นแล้วก็มีต้นยางนาแล้วก็มีต้นกอไผ่นะคะ อ่ากังเกาประมาณสิบต้น ตรงนี้ก็คือจะเป็นคันรอบที่ปลาเยอะมากทุกคนตอนนี้เนี่ย บ่อน้ำมีปลาเต็มเลย เห็นไหม ถ้าโอพูดปากเปล่าๆทุกคนเดี๋ยวจะไม่เชื่อดูสิ เยอะจริงๆเลยนะคะ สนใจรีบนะทุกคน นี่คือห้องน้ำค่ะ เจ้าของยังไม่ทันได้ทำแบบว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะก็มาเกิดเรื่องที่แบบมีความจำเป็นเนาะ ก่อฉาบเสร็จเรียบร้อยประตูก็เตรียมติดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ติดนะคะ ส่วนห้องน้ำก็มาอยู่ตรงนี้แล้วยังไม่ได้เดินระบบน้ำอะไรเลยนะคะ นี่ให้หมดเลยนะคะราคานี้ให้หมดเลยทุกคน นี่ค่ะ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะบรรยากาศดีๆต้นไม้ใหญ่เยอะๆร่มรื่นแบบนี้รีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะทุกคน นี่ข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะคะส่วนตรงนี้ต่อจากนี้ไปก็มีเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาสร้างอะไรทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณเก้าแปลงที่แบ่งไว้เป็นโฉนดใครโฉนดมันเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอนาคตตรงนี้ใครซื้อไว้ก็ถือว่า มีกำไรอย่างแน่นอนเนาะนี่ อ่ะการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เนาะที่ดินแปลงนี้โฉนดคุดแดงเนื้อที่ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายโดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ